คุณไพวัน สมภูงานะครับผู้เป็นประมุขประธานเป็นเจ้าภาพนะครับได้เข้าสู่ที่นั่งด้านหน้าโต๊ะประรำพิธีบวงสรวงเลยนะครับเรียนเชิญนะครับท่านกำนันสุขสันต์ภูทองทิพย์นะครับด้วยนะครับด้านหน้าเก้าอี้ด้านหน้าเลยนะครับเพื่อที่เรารอท่านทั้งหลายนั้นจะได้ร่วมกันในการประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลขอมีพนักงานนะครับย่ำของกองระฆังต่อเนื่องนะครับเป็นสัญญาณ นั่งเลยครับผม ครับเป็นมงคลนะครับขอโอกาสนะครับในความนอบน้อมต่อคุณงามความดี บัดนี้ผมใครขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับคุณไพวันสมภูงาผู้เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเป็นประมุขประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในวันนี้ได้ประกอบพิธีในการจุดเทียนเบิกพระฤกษ์เบิกชัยเป็นลำดับต่อไปเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมและหลังจากนั้นนะครับท่านกำนันสุขสันต์ภูทองทิพย์จะได้อธิษฐานธูป9ดอกนะครับในกระถางธูปมหามงคลเพื่ออาราธนาญาณทั้งหลายที่มีอยู่ในสมันตจักรวาลอาราธนาให้เข้าสู่บัลลังก์ที่ประทับรับรองบนทนพระประเทียบในวันนี้ทุกประการและในลำดับนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคณะศรัทธาอีก4ท่านนะครับ ได้ประกอบพิธีในการจุดเทียนทั้ง4ทิศนะครับในลำดับนี้เรียนเชิญนะครับนางสาวกิ่งกนกนะครับเรียนเชิญคุณแม่บัววัน ขันธจำนงนะครับเรียนเชิญคุณแม่ทองใสสุภอุดรและเรียนเชิญคุณแม่ไพรวันภูบัวประกอบพิธีนะครับอธิษฐานจิตนะครับจุดทั้ง4มุม4ทิศนะครับในประรำพิธีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับหากแม้ได้ยินรายนามรายชื่อท่านแล้วเรียนเชิญเลยนะครับคณะนางรำนางกรกระไดเด้อ นางสกรกระไดโอเป็นหยัง นางสกรกระไดนะครับขอโอกาสในความนอบน้อมต่อคุณงามความดีลำดับนี้เจ้าหน้าที่ย่ำคล้องกองระฆังต่อเนื่องเป็นสัญญาณแห่งทิพยโคสะเพื่อขอโอกาสอาราธนาอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาลเทวดาใน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินทั้งปู่เจ้าปู่ตามเหสรศักดิ์หลักเมืองบรรพชนปูนต้นแห่งการสร้างวัดศรีจันทร์พัฒนารามในวันนี้ขอหมู่เทวดาหมู่มนุษย์อมนุษย์สัมภเวสีโอปติกะด้วยดวงวิญญาณทุกดวงจงเอื้อมในการประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลในวันนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงสมเจตจำนงจงทุกประการก็ข้า เทิน พุทโธ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตตโรวโร สังโฆมัคคภรพัทโถ จะอิเจตังรัตนตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะ สัพพทุกขาอุปัฏฐวา อันตรายาจนัสสันตุ สัพพโสถี ภวันตุเม ภวันตุเตพุทธ ชัยยะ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 ชโย พุทโธมีชัย ธัมโมมีชัย สังโฆมีชัย พุทธมะอะอุนะโมพุทธายา ลำดับนี้นะครับท่านประธานนะครับซึ่ง นำโดยท่านไพรวัน สมภูงานะครับและท่านกำนันสุขสันต์ ภูทองทิพย์ได้ประกอบพิธีในการจุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย และจุดธูป9ดอกเป็นนวหรคุณทั้ง9เพื่ออาราธนาญาณบารมีทั้งหลายในสมันตจักรวาลพุทธบารมีทั้ง30ทัศแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่องค์พระกุกุสันโธพุทธเจ้าองค์พระโกนาคมโนพุทธเจ้าองค์พระพุทธกัสสโปพุทธเจ้าองค์พระโคตโมพุทธเจ้าและในเบื้องหน้าองค์พระศรีอริยเมตโยพุทธเจ้าเพื่ออัญเชิญอาราธนาทิพยานบารมีทุกหมู่เหล่า จักขุญาณบารมีทุกหมู่เหล่าอาราธนาลงมาเป็นประมุขประธานพร้อมทั้งเหล่าทวยเทพเทวดาทั้งหลายได้เข้าสู่บัลลังก์ที่ประทับบนทนพระประเทียบในวันนี้เพื่อขอโอกาสในการรับเครื่องสัมมาคารวะแด่ปวงพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการประกอบพิธีบวงสรวงยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนณวัดศรีจันทร์พัฒนาราม ตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ขอหมู่เทวดาหมู่มนุษย์อมนุษย์สัมภเวสีโอปติกะและดวงวิญญาณทุกดวงจงเอื้ออำนวยในการประกอบพิธีอันเป็นมหามงคลในวันนี้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงสมเจตจำนงจงทุกประการก็ข้า เทิน ครั้ง สาธุ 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 เรียนเชิญทุกท่านเปล่งวาจาว่ากล่าวคำนอบน้อมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินาสกาเรนา ตังพุทธังอภิปูชยา มา อิมินาสกาเรนา ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนา ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวัง พุ ทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะ สังโฆ สังฆังนะมา มิ กายเยนวาจายวเจตัสสาวาพุทเทกุกมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตังหารันตเรสังวริตุงวะพุทเท กายเยนวาจายวเจตัสสาวาธัมเมกุกมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังการันตเรสังวริตุงวะธัมเม กายเยนวาจายวเจตสาวาสังเคกุกมังปะกตังมายายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังอารันตเรสังวริตุงวะสังเค มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธที่ได้ตรัสรู้ มา ที่ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรม ที่น้อมนำคำสอนมา ที่น้อมนำคำสอนมา บูชา คุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ ที่ดำรงพระวินัยที่ดำรงพระวินัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราชังขมัตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราชังขมัตุโนพันเต รัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราชังขมัตุโนพันเตสัพเพเทวปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราชังขมัตุโนพันเตสัพเพเทวปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราชังขมัตุโนพันเตสัพเพเทวาปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราชังขมัตุโนพันเต กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสัพพปาปังวินาศสันตุสาธุขมามะพันเตนะปุเนวังกริสามิพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนำโดยท่านไพวันภูสมภูงาและท่านกำนันสุขสันต์ภูทองทิพย์และคณะพุทธศาสนิกชนคนบุญทั้งหลายท่านเจ้าภาพผู้ใจดีท่านเศรษฐีผู้ใจบุญต้นทุนแห่งพระศาสนาณวัดศรีจันทร์พัฒนารามตำบลทองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ขอขมากรรมต่อคุณพระรัตนตรัยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระอริยสงฆ์คุณบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่าจะไม่กระทำกรรมที่ไม่ดีต่อท่านทั้งหลายอีกต่อไปสาธุขมามะพันเต ทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังประโย สา นกัลยาณังสาทังสัพพยัญชนะเกวรปริปุนังปริสุทธัง พระมจารยาประกาเส ธโนคาถาชิพมันตังโอการเบิกพระฤกษ์เบิกชัยบวงสรวงมหาพรหมมหาเทพมหาเทวดานาคาธิบดีนาคทีวีมเหสีมหาราชามหาราชินีมหาราชมหาจักรบดิราชชิพมันตังมหาจักรบดิคาถาตำราพิชัยสงครามสูตรอภิกรมหาเศรษฐีคาถา อาราธนานังทิพมันตังกะโล มา สมันตัง จักวาเรสุ ตระกัจฉันตุ เทวตา สัทธมังมุนิราชัสสาสุนันตุ สักขโมคาทัง สักเค กาเมจรู เป คิริสิขรัตเตจันตริเค วิมาเน ทีเปรัตเทจักขาเมตรุวนาคาเนเคหะวัตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยาคาคันตบนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสา ทโเมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอายัมปทันตาธรรมสวนการโรอายัมปทันตาธรรมสวนการโร อายัมปทันตา นาขาดนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเสียงกล่าวขึ้นนมัสการปฏิสถานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเนื้อเสียนสิโรดเทพระเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งบรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดชอีกท่านเท้าไทยเทเว ทั่วทุกทิศาสารทั่วจักรวาลอรันตโรกธาตุสาธุสักเคเทพระเจ้าอันสถิตอยู่ยังชกามาวจรสวรรค์กาเมอันอยู่ในกามภพจังหวัดพงจรูเปเทพระเจ้าอันดำรงอยู่กับภพฮิริสิกราชที่อยู่ในห่วงมหันมกสิงคอนเขตคุณเข้าจันตริเค เทพระเจ้าอันแน่นเนาอยู่ในอากาศวิมาเนอยู่ในวิมานมาตรัตนมุนเทียนทีเปเทพระเจ้าอันอาศัยอยู่ในขอบเปียนน้อยใหญ่รัฐเทพระเจ้าอันอาศัยในแว่นแควนเลื่อนแก้วเหลือเลื่อนล่วงจากข้าเมเทพระเจ้าทั้งปวงอันอาศัยในบ้านน้อยในบ้านใหญ่ตรุอนาคาเนเทพระเจ้าอันสิงสถิตอยู่บนต้นไม้ และพฤกษาสารเคหวัตถุวิเขเตเทพระเจ้าอันอาศัยในบ้านไร่ในโลกนาภูมาเทพระเจ้าอันอาศัยอยู่บนพื้นภูมิภาคจายันตุเทวาเทพระเจ้าท่านทั้งปวงวันนี้ข้าพระพุทธเจ้า ขอ อัญเชิญ ท่านเสด็จมาสโมสรประชุมช่วยชลธรวิสเมเทพระเจ้าอันอยู่ห้วยเหวพาฟังนำเลบนบกยักษ์คันธพนาคาอีกทั้งยักษ์สาคนทะเลนาคราชผู้เป็นใหญ่ติทันตาสันติเกยังเทพระเจ้าอันมีความสุขทุกตำบลยินยนอยู่ณสถานที่ไกลมุนิวรวจนังอีกทั้งพระฤาษีมุนีนาถทุกแห่งหนที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรสด้วยอำนาจตบะเดชะสาธโบเมดูก่อนเทพระเจ้าท่านทั้งปวงเอ่ยจงกระเสมสารตามลำดับสุนันโตจงเงียโสดสดับอัดอัลลำเลิศธรรมัสวนกโรซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละประเสริฐในโลกีอายัมปทันตาณสถานการแห่งนี้ในพิธีบวงสรวงถวายเครื่องสักการบูชาในการถวายบัลลังก์ที่ประทับมณฑลพระประเทียบในพิธีบวงสรวงยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนณวัดศรีจันทร์พัฒนารามตำบลคลองข้ามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้นำโดยท่านไพวันทรงภูงาท่านกำนันสุขสันต์ผู้ทองทิพย์และคณะศรัทธาสาธุชนคนบุญเจ้าภาพผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญต้นทุนแห่งพระศาสนาในวันนี้ขอจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิวัฒนามงคลแผ่ไปให้ร่ม เย็นเป็นสุขเห็นเป็นอยัมปชันตาในกาลบัดนี้ก็ข้าเธอ สาธุโอมนะโมนมัสการเว แห่งข้าจะไหว้องค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งฟ้าและดินตั้งสมุทรสายสินอันอุดมข้าขอไหว้องค์พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดพระบิดกอันไตรประสูติพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณคมทั้งพระพ่อหมอเอกพระพุทธกิเนศพระพุทธกินายองค์พระนารายณ์พระกัจจายนะองค์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธธรรมพระควัมบดีองค์พระศรีมหาโพธิ์องค์พระบรมสารีริกธาตุแก่นจังองค์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นลือจงมาประดิษฐานกลางกระหม่อมจอมขวัญแห่งข้าเจ้าบาทพราหมณ์และจงมาสถิตเป็นประมุขในงานเป็นประธานในพิธีณวัดศรีจันทร์พัฒนารามตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในพิธียกช่อฟ้าในวันนี้ ขอจงมาเกิดเป็นขอจงมาเกิดมีในทิศทางแห่งนี้โอมพุทธังอาราธนานังโอมธัมมังอาราธนานังโอมสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม วันทิตวาอาจาริยปทังเมตสกริยะสัมพินทยายังสัพโทสังวินาศสารติสิริเทพเอยาวิโยธยมังมเหสุรังปทวสังวิสุทธิเชเวสัพโพธิพยะสังเคมันตุมาระสิทธิโอมพระภูมิพระเพิงพระธรณีเจ้ากรุงพารีตังเปยาปริวารายะเอหิสัทธายะอาคัจฉันตุปริปุญชตุสวาหายะนมามิศิรสานาโค ปทวยังปริภรโตเชหิเมสุขสัมปติสมทาสูปะพยัญชนะสัมปันนังปริปุญชตุโอมนะโมพุทธังรัตนังสรรังคัจฉามิโอมนะโมธัมมังรัตนังสรรังคัจฉามิโอมนะโมสังฆังรัตนังสรณังคัจฉามิอุปสมิทิสาภาเคจัตตโรเทวามหาเทวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยยาทิตังทิโตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวบุรโกจะเอเตจัตโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาเอหิสมาคตวาอาคัจฉันตุปริปุญชตุจิโตจะสุรโขจะเทวเสโถจะเทวปุรโกจะจรังวาทิตังวาติถังวาสนานังวารัตติงวาชิวังวาสัพพทาตังรักขันตุมหาเทวามหาเทวีมหาราชา มหาราชินี มหาราช มหาจักรพรรดิราชตี อันหนึ่งณลานบุญลานธรรม ในประพิธีบวงสรวงถวายสัมมาคารวะบูชา ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนณวัดศรีจันทร์พัฒนารามตำบลคลองขามอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้โดยการนำของท่านไพวันสมอุมา ท่านกำนันสุขสันต์ภูทองทิพย์และคณะศรัทธาสาธุชนคนบุญทั้งหลายท่านเจ้าภาพผู้ใจดีท่านเศรษฐีผู้ใจบุญต้นทุนแห่งพระศาสนาในวันนี้ปวงพวกข้าพเจ้าทั้งหลายขอโอกาสสัมมาคารวะบูชาต่อคุณพระรัตนตรัยบุญกุศลใดๆอันปวงพวกข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่ต้นขอถวายเป็นพุทธบูชาขอถวายเป็นธรรมบูชาขอถวายเป็นสังฆอริยสังฆบูชาขอถวายเป็นเทวตาภีบูชาขอถวายเป็นเปตภีบูชาสัพพะดวงวิญญาณทั้งหลาย สัพพเทวาทั้งปวง ขอจงได้รับในกุศลผลบุญ อันปวงพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำบำเพ็ญมาในวันนี้ และขอผลบุญนั้นจงสะท้อนย้อนกลับมาหาปวงพวกข้าพเจ้า จงแปรเปลี่ยนเป็นเหล่ามหาสมบัติทุกหมู่เหล่า ในมหาทิพยสมบัติทุกหมู่เหล่า ในมหาอารยสมบัติทุกหมู่เหล่า ในมหาจักรพรรดิสมบัติทุกหมู่เหล่า นางแก้ว ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว ช้างแก้ว มาแก้ว จักแก้ว แก้วมณีโชติรส มรกตเพชรทับทิมบุษราคำรัตนชาติ เงินทองไหลมาเทมา ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนั้นไพบูลย์พูนสุข เจ้าขอให้ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนั้น สมบูรณ์พูนสุข พลังอิทธิฤทธิ์บุญญาฤทธิ์ประกาศสิทธิ์เมตตามหานิยมเสน่ห์ปฏิหารย์ประกาศสิทธิ์นำชัย ขอจงบังเกิดเป็น ขอจงบังเกิดมีในทิศทางแห่งนี้ ตั้งแต่กาลบัดนี้ทุกประการก็ข้า เถินบัดนี้ เลิกยามแจ่มจำรัดพุทธวิชัย ปลอดโปร่งทั้งเบื้องใต้และเบื้องบน พระอาทิตย์เจ้ากำลังสถิตอยู่ในราศีสุภดลลำดับชัย หายห่างจากเสนียดจันไรทุกประการ เป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนสารประเสริฐศักดิ์นับเลิก เป็นเลิกดีสีวิบูลย์ปริยผล แม้นผู้หนึ่งผู้ใดได้เดินทางมาร่วมการประกอบพิธียกช่อฟ้าณวัดศรีจันทร์พัฒนารามแห่งนี้ จะบ่ายหน้าไปสู่หนทางทิศที่ใด ก็จงประสบแต่โชคชัยสวัสดีศรีวิเศษสุขสำราญ มวลหมู่ลูกหลานก็จะเบิกบานเปรมปรีดาปราโมทเป็นเลิศประเสริฐโสธิผลวิบูลมังคลา มหาอดิเรกอเนกสวัสดี สมควรที่จะประกอบพิธี ตั้งแต่กาลบัดนี้ทุกประการสัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติ พุทธเตเชนะธรรมเตเชนะ สังฆเตเชนะ อินทเตเชนะ พรหมเตเชนะ เชวเตเชนะ ชิวาตปฏิอติโจรติมา ภาติจันทิมาสันลโภคารโยตปฏิชาเยตปฏิพรหมโน อัฏฐสปปโหรตังพุทโธตปฏิเตชะสาสาติ เอเตนะสัจจวัชเชนะโสจิเม โสติเตโหตุสวัฏฐาองค์การพิทุนาถังอุปนังพรหมาสหปฏิดามังอธิกเปสุอากัมโต ปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังสีโลเมพุทธเทวันจะนราเตพรหมเทวตาหัตถยังนารายะ กันเจวจะเวหัตเถจะปรเมสุราปาเทวิสุรุกันเจวะสัพพกัมมาประสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเมพระวันตุเต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพสิทธิพระวันตุโม ขอการประกอบพิธีบวงสรวงถวายสัมมาคารวะบูชา ถวายมณฑลที่ประทับบัลลังก์พระประเทียบในพิธียกช่อฟ้าศาลาการเปรียญณวัดศรีจันทร์พัฒนารามตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์โดยการนำของท่านไพรวันสมภูมาและท่านกำนันสุขสันต์ภูทองทิพย์และคณะศรัทธาสาธุชนคนบุญท่านเจ้าภาพผู้ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญต้นทุนแห่งพระศาสนาในวันนี้และคณะผู้ที่มาร่วมงานท่านแขกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายขอจงสำเร็จเสร็จสมดังข้าพร่ำพร้อมถวายบูชาโซจิเทินสาธุเอวังโหตุประสิทธิเมสาธุเอวังโหตุประสิทธิเมสาธุเอวังโหตุประสิทธิเม พุทโธธัมโมสังโฆ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมาสังฆปูเชมาสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพรังอรหันตานาสเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมัง โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมัง โอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมังจงสำเร็จโดยฉับพลันทันใจแด่ปวงพวกข้าพเจ้าทั้งหลายตั้งแต่กาลบัดนี้ทุกประการก็ข้า เทินสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทนา มา ครับขออนุญาตนะครับให้นางรำได้ รำถวายมือ